อันนี้เซราอันนี้ Moon อ่ะพระจันทร์โอเค อันนี้ Mercury นะครับ แล้วก็เซริสโต อันนี้มา แล้วก็ต่อไปเป็นวีนัส แล้วต่อไปก็เป็น Earth นี่โลกของเราเองฮะ ใหญ่นะฮะ13,000กิโล ใหญ่มาก แล้วก็นี่ฮะ เคปลา 22B ใหญ่กว่าโลกเกือบ 3 เท่า เนปจูนฮะ โอ้โหพวกคุณลุนช่อง 50,000 ยูเรนัสฮะ51,000ครับผม ไม่มีอะไรเลยนะฮะ นอกจากสีฟ้า และนี่ฮะ Saturn ครับผม น่าจะเป็นดาวเสาร์นะ มีวงแหวนด้วยไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า จูปิเตอร์ครับ อันนี้เป็นดาวที่มีก๊าซพิษเยอะ ผมเคยอ่านในข้อมูลอยู่ แล้วก็นี่ครับ Proxima Centauri อันนี้เหมือนจะเป็นดวงอาทิตย์เล็กหรือเปล่าหรือเป็นดวงดาวสักอย่างนะ และนี่ครับดวงอาทิตย์ครับ คุณผู้ชมฮะ ในระบบสุริยะจักรวาลเราดวงอาทิตย์คือใหญ่ที่สุดใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อน เรามันเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของดวงอาทิตย์ และดวงอาทิตย์ก็เป็นเศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของ นี่ครับ Cygnus X ฮะ นี่คือแบบใหญ่กว่าดวงอาทิตย์อีกนะ และนี่ฮะเวกัสฮะ ใหญ่กว่าโลกเรากี่เท่าอะเนี่ย และนี่ฮะ โอ้โหอาคูรัสเป็นดวงอาทิตย์ที่อะไรก็ไม่รู้ และนี่ฮะลีเกิลคือที่อะไรก็ไม่รู้แล้วคุณผู้ชมมันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้โหโห VY Canis Major อันนี้มันเหมือนเป็นดวงอาทิตย์ที่อื่นมะเนี่ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ NGC 12อุ้ยใหญ่มากนี่คุณผู้ชมอุ้ยเอาแค่ TON 618โลกเราไม่กระปิ่งนึงอะคุณผู้ชมว่ามันจะไม่มีเหรอ มันมี ยังไงมันต้องมีเว้ย สิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกมันต้องมีแน่นอน ใครบอกว่าแบบโลกแบบต่างดาวไม่มี กูบอกเลย ยังไงก็มี1,000,000%เว้ย กูเอาโหกูเป็นประกันเลยฮะ นี่ฮะ และนี่ครับเนบิวล่าฮะใหญ่กว่าเนบิวล่าอีกนี่เฮซิกเนบิวล่าฮะ นี่ฮะ โอ้โห Orion Nebula ฮะ และนี่ฮะ ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ Omega Centauri ฮะ และนี่ฮะ ใหญ่ขึ้นไปอีกฮะ โอ้โห โลกเราแม่งกลายเป็นมดไปแล้วคุณผู้ชม และใหญ่ขึ้นไปอีกครับเดอะโอ้โห นี่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกยัง โอ้โห โอ้โหโบสบอย อะไรฮะ อะไรครับเนี่ย นี่คือ The Universe ครับ